เริ่มทำตะข่ายแล้วค่ะ อันนี้คือเหล็ก เหล็กเอามาสิมาออกแล้วก็ใส่ตะข่ายรอบสวน รอบนี้คือสิเสร็จเรียบร้อยค่ะ รอบแรกก็คือก่ออิฐ หลังจากก่ออิฐแล้วก็สิมาเฮ็ดใส่ตะข่ายลวดใส่เหล็กค่ะ อันนี้ก็คือลวดกับเหล็กสั่งมากองไว้แล้วก็สิเอามาตัดค่ะเฮ็ดรูปทรงเอาไปตั้งบนรั้วค่ะ หน้าบ้านนี่ก็หกหกเลยค่ะต้นบักม่วงหน้าบ้าน ตัดออกต้นนี้พิมพ์เสนมันเลยนี่หน้าบ้านนี่ เป็นหน่วยทั้งปีเด้ต้นนี้ เอาพันธุ์ไปจากกรุงเทพไปปลูกไว้เป็นหน่วยได้กินแล้วล่ะ หน้าบ้านมันหกก็ต้องตัดออกเล็มออกเนาะ สร้างบ่แม่นไผดอกก็ลูกหลานเจ้าของละว่า ช่วงนี้พักงานก็เลยให้มาเฮ็ดรั้วให้
แต่ว่าถึงว่ามีเงินเฮ็ดบัดนี้ก็ดีแล้วเนาะมันงามดี
เอามาเฮ็ดรั้ว
อยากเฮ็ดเด้อว่ะ
ใส่ตะข่ายให้
เฮ็ดสวนนอกนี่
เฮ็ดสวนนอกก็เงินทำงานเจ้าของแล้วบ่มีเงินไผดอก
ไฟหน้ามาท่าดอก
น้ำพักน้ำแรงเจ้าของละเฮ็ดมาทำงานมาทั้งสี่สิบชีสี่สิบปีเนาะบ่แม่นสี่ <laughs> กำลังสิว่าสี่สิบชีวิตสี่สิบปี
ซื้อสีมาเนี่ย
สี่สิบปีทำงานมาก็ได้ที่ดินแปลงนี้ละหนึ่งไร่ หนึ่งไร่กับเจ็ดตารางวาแล้วก็ส่วนด้านหน้านั่นเป็นหน้าบ้านก็สิเป็นที่ดินของพ่อเป็นมรดกพ่อเพิ่นแบ่งให้ อันนี้หลังบ้านเฮาก็มาซื้อเพิ่มเติมหนึ่งไร่ เอาทุเรียนมาลงคิดว่ามันสิได้ผลมันบ่มีน้ำหดมันก็บ่ได้ผลละค่ะ ปลูกแนวอื่นไปติส่วนมากก็สิเป็นกล้วย อันนี้ให้ลูกให้หลานเอามาใส่ตะข่ายให้เริ่ม เริ่มติดตั้งแล้ว กันบ่ได้ดอกใส่แบบนี้ได้ก็กันบ่ได้กันบ่ได้เพราะหยังมันมีหมาหมามันซุมื้อฉลาดฉลาดเด้ มันก่อตะข่ายมุ้งลวดขึ้นข้ามมาได้คือเก่า คนก็กันบ่ได้ดอก ขนาดหมายังกันบ่ได้เนาะอันนี้ยังปีนขึ้นดีแต่ก็ปีนมาได้ก็บ่มีหยังให้ดอก มีแต่ต้นกล้วยล่ะอยู่ในนั้น กับป่าหญ้าบ่มีหยังดอกสมบัติบ่มีหยังดอกอยู่หั้นกับเรือนเท่านั้นล่ะ อันนี้เว้นทางไว้เลยค่ะ เว้นทางนี่ไว้ให้เป็นทางสาธารณะ เพราะว่าด้านหลังนี่สิมีที่ดิน ลูกหลานอยู่ข้างในอีกบ่มีทางเข้า เลยเว้นทางไว้ให้ ให้มีทางเข้า ถ้าบ่เว้นก็สิบ่มีทางเข้าต่อไปในอนาคต ก็เลยเว้นไว้ให้ เป็นทางเข้าหลังบ้าน ส่วนทางทิศด้านนี้ก็เป็นถนน เป็นซอย เข้าไปในหมู่บ้าน เข้าไปอ้อมหมู่บ้านเนาะ ถ้าแม่นน้ำบ่เค็มในหมู่บ้านนี่นะ สั่งบ้านน็อกดาวน์มาตั้งเป็นบ้านสวนนี่อยู่นี่สบายเลยทำสวนอยู่นี่ หนึ่งไร่เฮาสิทำพอดีเลย กับวัยเกษียณเฮา ตรงนี้เป็นประตูหลังบ้านค่ะ เชื่อมกันระหว่างที่ซื้อใหม่กับที่พ่อ ที่พ่อก็สิออกไปทางหน้าบ้านคืออยู่ขวามือเนาะค่ะ ออกไปถนนใหญ่ เชื่อมต่อกันกับหลังบ้าน มื้อนี้ก็แล้วแล้วเฮ็ดงานเก่งเว้ย เฮ็ดงานแค่สองคนผัวเมียเฮ็ดเก่ง สุดยอด สงสารต้นลำ เอ้ ต้นลิ้นจี่ข้อยเด้ บ่มีน้ำรดนี่ต้นลิ้นจี่เด้ เบิ่งแต่ต้นกล้วยก็บ่โต เบิ่งต้นทุเรียนข้อยติล่ะ อันนี้ต้นอะโวคาโด รอดมาต้นเดียว ตรวจตรวจตรวจ ตรวจดูรอบสวน สุดยอดฝีมือ ทำงานเก่ง สวยอยู่ เรียบร้อยงานเชื่อมถึงประตูแล้ว เสร็จเรียบร้อย เหลือแต่เก็บงาน ด้านนี้ก็เอาขึ้นใหม่เด้ อันนี้เฮ็ดขึ้นแต่โดนแล้วล่ะนี่ อันนี้หลายปีแล้วนี่ เจ็ดแปดปีแล้วรั้วนี่บ่ทันใส่ตะข่ายฝั่งนี้ ใส่นำกันให้จดกันเลยบัดนี้ ถึงนู่นเลยนู่นถึงถนนใหญ่ปากทางปากทางหน้าบ้านเลย ที่ตรงนี้ อันนี้ก็คือเข้ามาหลังบ้าน ทะลุออก เชื่อมเข้าหากัน